สวัสดีครับพบกับช่องบ่าวปิติจัดให้ Channel นะครับ วันนี้เราจะเอาตู้ลำโพงไปงาน ที่โรงเรียนนะครับ เป็นงาน เข้าค่าย ภาษาอังกฤษนะครับ ตู้ลำโพงเราก็เอาไปประมาณ4ใบนะครับ แล้วก็ power mixer วันนี้ใช้ power mixer นะครับ ในการขับแล้วก็ไมค์หนึ่งตัว ชุดเล็กนะครับ ตู้ลำโพงก็ประกอบดอกเพิ่งเสร็จครับต้นนั้น ใบนู้น ดอกเดิมมัน ดอกมันแตกนะครับ ผ้ามันฉีก ก็ได้เอาดอกสำรองพวกดอกอบอ้อมมาใส่นะครับ ลองให้ฟังเสียงกันดูนะครับว่าเสียงมันจะเป็นยังไงครับ
นี่ครับ ตู้ลำโพง ตู้ลำโพง เดินมาครับ นี่ครับกำลังประกอบครับ เปิดสวิตช์แล้ว นี่ครับ สวัสดีกล้องหน่อยครับ นี่ครับ อีกตู้ครับ นี่ครับ นี่ครับตู้ใหญ่มากครับ นี่
นี่คือ วัดค่าความอันนี้คือความถี่และเสียงนะครับ
เสียงดังมากครับ นี่เป็นวันภาษาอังกฤษนะครับ ครับ กำลังจูนอยู่นะครับ กำลังจูนนะครับ นั่นครับ ผู้สายอยู่ครับ ผู้สายอยู่ ผู้สายอยู่ครับ นั่น นั่น นี่ผู้สายอยู่ครับ <laughs> ปิดคลิปครับ